ตอนที่แปดสิบเก้ามากดดันถึงประตูหน้าบ้านซูต้าคังก้าวเดินเข้ามาในบ้านตามมาด้วยสตรีร่างอ้วนนางหนึ่งที่เดินตามมาข้างหลังซึ่งน่าจะเป็นภรรยาของซูต้าคังชื่อแม่กู้ซูหวานหวานเจ้าคิดจะทำอะไรกับพี่เขยของตัวเองบ้านของเจ้าไม่สั่งสอนหรืออย่างไรข้ารู้สึกผิดหวังมากซูต้าคังพูดด้วยสีหน้าลำบากใจ เหตุใดเขาถึงมีหน้ามาพูดแบบนี้อยู่อีกซูหวานหวานกลอกตา นางมองไปที่ซูต้าคังและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาท่านลุงรองแล้วท่านเป็นบ้าหรือไรที่ส่งซูหยวนหยวนไปเป็นเมียรองคนที่สิบสองของคนอื่นเพราะเงินอย่างนั้นหรืออีกทั้งท่านยังมาช่วยคนอื่นทำร้ายครอบครัวเดียวกันอีกช่างเป็นเรื่องที่น่าขันเสียจริง เจ้าบังอาจว่าพวกข้าอย่างนั้นหรือช่างไม่รู้จักเคารพผู้ใหญ่แม่กู้ตะโกนออกมาแล้วเดินเข้าไปหาซูหวานหวานซูหวานหวานแซงทำเป็นกลัวก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวนางลอบนำหนามแหลมคมออกมาจากมิติฟาร์มแล้วทิ้งมันลงที่พื้นเมื่อแม่กู้วิ่งเข้ามา นางก็เหยียบหนามไปเต็มๆทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดที่เท้าของตน นางทรุดตัวลงบนพื้นและจับเท้าของตัวเองเอาไว้ก่อนจะกรีดร้องออกมา นางกำลังจะถอดรองเท้าของตัวเองออกเพื่อดูว่ามันเกิดอันใดขึ้นกันแน่ ซูต้าคังเห็นดังนั้นก็ตะโกนออกมาด้วยความแข็งกร้าวและโกรธจัดภรรยาของข้าเจ้ากำลังคิดจะทำอะไรกันเจ้ากำลังทำให้ข้าขายหน้าผู้คนนะข้าแม่กู้ถูกต่อว่าแทงใจดำเป็นอย่างมากทว่านางก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมาซูต้าคังมักจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าพ่อเฒ่าซูเป็นลูกเขยของเขาแต่ตัวเขาเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าลูกสาวถูกแต่งออกไปเป็นเพียงเมียรอง เท่านั้นหากเขาจับตัวซูหวานหวานและส่งตัวนางให้กับพ่อเฒ่าซู เมื่อซูต้าคังนึกไปถึงเรื่องเงินที่เขาจะได้รับเท่าใดนั้นเขาก็มีความสุขขึ้นมาทันทีส่งผลให้ซูต้าคังทำเรื่องบ้าๆบอๆเช่นนี้ออกมาได้หัวเราะอะไรซูต้าคังเดินเข้าไปในเมื่อป้าของเจ้าไม่ตีเจ้างั้นข้าจะตีเองยังคิดที่จะตีนางอยู่อีกหรือ ซูหวานหวานขยิบตาให้เสี่ยวเฮ้ยทันทีเมื่อเห็นแบบนั้นเสี่ยวเฮ้ยจึงเดินเข้ามาเขาเหยียดแขนขวาขึ้นจับแขนของซูต้าคังเพื่อที่จะห้ามซูต้าคังเอาไว้ซูต้าคังที่ไม่เคยเห็นเสี่ยวเฮ้ยมาก่อนอ จึงตะโกนขึ้นมาว่าเจ้าเป็นใครเจ้าจะทำร้ายข้าอย่างนั้นหรือคนเลวเจ้าปล่อยมือข้าเดี๋ยวนี้นะ เสี่ยวเฮ้ยกำหมัดแน่นพ่อเฒ่าซูที่กำลังนอนอยู่บนพื้นตื่นตระหนกทันทีเขากลัวว่าตัวเองจะถูกเสี่ยวเฮ้ยต่อยจนล้มลงไปนอนที่พื้นอีกจึงโวยวายออกมาซูต้าคังนี่เจ้ากำลังทำบ้าอะไรอยู่รีบมาช่วยพยุงข้าลุกขึ้นแล้วพาข้ากลับไปพักผ่อนสักทีเมื่อได้ยินแบบนี้ร่างกายของซูต้าคังก็สั่นสะท้านได้เลย ลูกเขยไม่ใช่สิพ่อเฒ่าซูไปไปไปการที่ลูกสาวของตนแต่งงานมันเหมือนเป็นการทำลายชีวิตตัวเองจนย่อยยับไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นแบบนี้ยังจะต้องมาปฏิบัติตัวเองเหมือนเป็นสุนัขรับใช้อีกซูหวานหวานส่ายหัวกล่าวออกมาว่าท่านลุงรองท่านป้าพ่อเฒ่าซูและทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บขอให้พวกเจ้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ หมายความว่าอย่างไรเดินทางโดยสวัสดิภาพเมื่อทุกคนได้ยินประโยคนี้ก็พากันหกล้มลงทันทีทว่าก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา จากนั้นก็พากันเดินกระโผลกกระเพลกออกไปสิทธิ์ค่าสถานการณ์ทางครอบครัวของเจ้ามันน่ารำคาญมากและอาจจะเกิดปัญหาตามมาอีกก็ได้หากข้ารู้ตั้งแต่แรกนะข้าคงจะศึกษาภูมิหลังของครอบครัวของลูกศิษย์ก่อนที่จะรับเสียก็ดีห่วงเหล่าลูกคราวของตัวเองสุหวานหวานรู้สึกค่อนข้างมั่นใจเลยว่าในสายตาของห่วงเหล่านั้นเขากำลังล้อเลียนนาง โอ้ก่อนอื่นข้าเองก็ควรจะศึกษางานยามว่างอของอาจารย์ข้าเสียก่อนที่จะพิจารณาว่าจะมาสมัครและเป็นลูกศิษย์หรือไม่ด้วยสิเพราะการที่อาจารย์ของข้านั้นอยู่ดีกินดีก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเหมือนนอกันสุหวานหวานพูดออกมาอย่างจริงจังเจ้าเด็กเวร ห่วงเหล่าดาออกมาด้วยความโกรธจากนั้นเขาจำบางอย่างได้และพูดออกมาว่าข้าได้ยินมาว่าร้านอาหารเจวิยะเช่อนั้นได้ปิดตัวลงข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแต่เจ้ายังต้องให้พ่อครัวของพวกเจ้าทำอาหารมาส่งให้ข้าด้วย สุหวานหวานตบไปที่หน้าผากของตัวเองและตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจจากนั้นจึงบอกฮวงเหล่าว่าจะกลับไปที่หมู่บ้านทว่าเมื่อนางไม่พบเกวียนวัวโดยสารสุหวานหวานจึงทำได้เพียงเดินกลับหมู่บ้านเมื่อนางเดินกลับมาถึงบ้านพระจันทร์ก็ได้ขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าในระยะไกลแล้วสุหวานหวานกลับบ้านมาก็พบว่าคนในครอบครัวของนางนอนหลับกันไปแล้ว นางไม่อยากจะเคาะประตูรบกวน ดังนั้นนางจึงปีนกำแพงบ้านเข้ามา ชายโกที่ยืนเฝ้าอยู่ประตูหน้าบ้านเริ่มส่งเสียงร้องออกมา เมื่อเห็นสุหวานหวานมันก็กระโดดตัวเข้าใส่หาสุหวานหวานอย่างดีใจหลังจากนั้นนางจึงเดินเข้าไปในห้องเพื่อหลับพักผ่อนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นระหว่างที่สุหวานหวานกำลังนอนพลิกตัวไปมา นางก็ได้ยินเสียงเคาะประตูซูต้าเฉียงมาเปิดประตูพี่ชายรองของเจ้ากลับมาแล้ว ซูต้าคังมาที่นี่อย่างนั้นหรือดวงตาของสุหวานหวานเปิดขึ้นอย่างกระทันหันนางค่อยๆลุกขึ้นอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เป็นการไปรบกวนซูเสี่ยวเยี่ยนที่นอนหลับอยู่สุหวานหวานลุกขึ้นยืนมองไปที่หน้าต่างพร้อมกับเห็นซูต้าเฉียงและแม่เจิ้นที่ยังใส่รองเท้ายังไม่ดีด้วยซ้ำวิ่งไปเปิดประตูหน้าบ้านอย่างมีความสุขพี่รองทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ได้ ซูต้าเฉียงก็กล่าวด้วยรอยยิ้มออกมาเจ้ายังจำได้ว่ามีพี่ชายอย่างข้าอยู่ด้วยรีเจ้าแยกครอบครัวออกมาแล้วก็ไม่บอกข้าแล้วเรื่องที่กำลังจะสร้างบ้านใหม่อีกเจ้าก็ไม่บอกกับข้อ หาเช่นกันข้าเพิ่งจะมาถึงหมู่บ้านแล้วถึงรู้เรื่องนี้ซูต้าคังตำหนิซูต้าเฉียงไปสักพักจากนั้นเขาก็ได้ชี้ไปยังเกี้ยวที่วางเอาไว้อยู่ด้านนอกประตูแล้วเดินเข้าไปทุบซูต้าเฉียงอย่างแรงเจ้าดูข้าสิข้าคิดถึงเจ้าตลอดเมื่อมีสิ่งดีๆมีเพียงแต่เจ้าที่จำความดีของข้าไม่ได้ ซูต้าเฉียงรู้สึกเจ็บปวดจนยืนนิ่งงันพร้อมกับมองไปที่เกี้ยวและมองไปข้างๆเกี้ยวที่มีคนหามมาโดยใช้คนถึงสองสามคนที่แบกมาเมื่อมองไปที่เกี้ยวซูหวานหวานที่อยู่ในบ้านก็ขมวดคิ้วเมื่อวานนี้พ่อเฒ่าซูเพิ่งโดนสั่งสอนไปและขาของเขาคงจะอ่อนแรงในเรื่องที่เขาป่วยเป็นโรคนั้นอีกมันก็คงคันเกินไปคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะออกมาเจอผู้คน แต่ตอนนี้ซูหวานหวานมั่นใจได้ในทันทีว่าคนที่อยู่ในเกี้ยวนั้นคือพ่อเฒ่าซูครอบครัวของพวกเขาจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆอะไรแม่เจิ้นถามออกมาด้วยความตื่นเต้นข้าขอถามพี่รองหน่อยเจ้ามีอะไรดีๆมาบอกเราอย่างนั้นหรือซูต้าคังยึดตัวตรงพร้อมกับทำหน้าลำบากใจซูหวานหวานก็โตพอที่จะออกเรือนแต่งงานแล้วไม่ใช่หรือข้ากำลังจะหาคู่ครองที่ดีให้กับนาง เจ้าเห็นหรือไม่คนที่นั่งอยู่บนเกี้ยวนั้นก็คือนายท่านซูที่เป็นเศรษฐีอยู่ในเมืองเชียวนะ นายท่านซูทั้งสองคนตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนทว่าเกี้ยวนั้นดูหรูหราเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนกำลังตกตะลึงซูต้าคังก็กล่าวออกมาอย่างภาคภูมิใจน้องพี่ถ้าเจ้าไว้ใจพี่ชายของเจ้าก็ตอบตกลงแล้วพาซูหวานหวานออกมาเถิดข้าจะพานางเข้าไปในเมืองเพื่อไปอยู่กินอย่างสุขสบาย ซูต้าเฉียงและแม่เจิ้นต่างมองหน้ากันไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดีเพื่อนบ้านที่แอบดูก็พากันกระชิบกันพร้อมกับพูดแทนแม่เจิ้นออกมาแต่งงานริพวกเจ้าจะต้องดูลูกเขยก่อนไม่ใช่หรือไงเหตุใดจะต้องรีบร้อนแต่งขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปกับผู้ชายที่ใดก็ไม่รู้ พวกเจ้านี่พูดมากจังนะนายท่านซูเป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวยเขาจะมาปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนง่ายๆได้อย่างไรซูต้าคังจ้องมองไปที่กลุ่มชาวบ้านพร้อมกับหยิบถุงเงินออกมาแล้วพูดว่านี่คือเงินสินสอดจำนวนยี่สิบตำลึงนายท่านซูให้เงินมาเป็นจำนวนมากเขาไม่ได้ที่จะปฏิบัติกับซูหวานหวานอย่างเลวร้ายเสียหน่อย พวกชาวบ้านต่างตกตะลึงเงินสินสอดจำนวนยี่สิบตำลึงก็ไม่ใช่น้อยๆเลยช่างเป็นคนที่น่าใหญ่จริงๆดูท่าน่าจะเป็นคนที่ร่ารวยซูหวานหวานที่แอบยืนฟังอยู่ในห้องก็อดไม่ได้ที่จะเปิดประตูออกมา นางกล่าวออกมาอย่างเย็นชาว่าท่านลุงเมื่อวันที่พวกท่านเดินกะเผลกวิ่งออกไปพวกท่านยังไม่ล้มเลิกความคิดนั้นและยังไม่ปล่อยข้าอีกหรือแล้ววันนี้ท่านกล้ามาที่บ้านของข้าเพื่อมาหลอกพ่อแม่ของข้าท่านคงจะรอไม่ไหวแล้วจริงๆใช่ไหมที่จะส่งข้าเข้าปากเสือ เมื่อเห็นซูหวานหวานซูต้าคังก็ตกใจและกลัวว่าซูหวานหวานจะทำร้ายเขาอีก ดังนั้นเขาจึงเร่งเร้าซูต้าเฉียงทันทีข้าจะให้เงินสินสอดแก่เจ้าเพิ่มเป็นจำนวนเงินสามสิบตำลึงแล้วพวกเจ้าก็จงส่งตัวซูหวานหวานมาให้กับข้าเสีย